ค่ะ
ครับ
คิวที่เจ็ดยกเลิกค่ะ
โอเคอ้าวชื่อเลยจ้า
ชื่อกนกพร ชุมภูค่ะ
ชื่ออะไรนะ
กนกพร ชุมภูค่ะ
ไปกนกพรได้ไงวะอ๋อไปเลยที่แปดแล้วนี่วะ
ครับเจ็ดยกเลิกครับ
แถวที่แปด
เจ็ดก็เบิกไปแล้วเหรอ
ครับ
อ้าวกนกพรมีปัญหาอะไรจ้า
อยากมาสื่อว่าลูกที่ทำบุญให้นั้นพ้นไหม แล้วก็ต่อของกุมารไข่ค่ะ
อย่างนี้กนกพรไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมณเวลานี้
มีค่ะ
มี มีอะไรก็บอกมา
ปวดเมื่อยคอคอขาเจ็บ
เจ็บปวดตามเนื้อตามตัวตามแข้งตามขา
เจ็บขา จ้าเจ็บมากด้วย
เจ็บทุกอย่างที่มี
ค่ะ
ตามนี้และรู้ว่ามีกุมารสององค์ใช่ไหม
รู้ค่ะ
อยากจะส่งไปเกิดท่านเทวดากุมารยังอยู่หรือเปล่า
จ้า
ยังอยู่ท่านเอ๋ย อยู่ด้วยเลยนั่นแหละ
อ้าวพร้อมจะให้ไปเกิดใช่ไหม
จ้า
พร้อมจะให้ไปเกิดแล้วทำยังไงดี
กุมารสององค์น่ะท่านเอ๋ย ยี่สิบวันเลยนั่นแหละ
อ้าว ยินดียี่สิบวันกุมารชื่ออะไร
ครับหลวงตา
ชื่ออะไรจ้าเธอ
ขายมือกับขายทองครับ
ไข่เงินขันทอง
ขันเงินขันทองครับ
ขันเงินขันทองกินอะไรเร็ว
พี่ครับ
ว่ามา
หลวงตาจะรีบไปงานด้วยกันเหรอ
มันจะเร่งสปีดหน่อย
อ๋อหนูว่าจะไปงานกับเขา
ไม่ไปแล้ว
หนูก็จะไปเมื่อกี้ปู่เรื่องกลับมาหนูเลยรีบกลับมาเลย
กำลังเพลินเลย
ไม่ทำได้
ไปรวมพลที่นั่นเหรออ่ารีบรีบเลยอ่าไปเผื่อจะ
ก็มีท่านี้ด้วยอ่ะ
อะไรอ๋อมี ไปเอ็กซ์ไซส์
แล้วหนูก็ไปยืนดู
ไปโยกกันใหญ่เลย เด็กของเรามัน <laughs> แหกค่ายมันมันแหกค่ายไปเลยใช่ไหม
ใช่ไปดูก่อนปู่บอกไม่เป็นไรให้ไปดูแป๊บนึงนะ
อ่าไปดูงานกินอะไรบอกมาเร็ว
จริงครับ
ว่าไป
กินอะไร
หนูกินแต่น้ำพริกอ่ะ
เออ
แต่หนูขอกินอย่างอื่นได้ไหม
กินในน้ำพริก เซ็งมากเหรอ
บอกมา
อ้าวกินอะไรบอกไป
อย่างน้อยก็กิน
เนี่ย
หลวงตา
เบอร์เกอร์
ไม่เคยได้กินเป็ดเลยนะ
กินเป็ด
กินเป็ดสักครึ่งตัวก็เอาแล้วหลวงตาพากินแต่แจ่วบองแจ่วอะไรก็ไม่รู้
อ้าว เป็ดครึ่งตัว
เป็ดอะไรเป็ดพะโล้หรือเป็ดย่าง
เป็ดพะโล้จะเป็ดย่างก็ได้นะ
เป็ดอะไรก็ได้ขอเป็นเป็ด
หนูไปเห็นในงานด้วยอ่ะ
<laughs> โต๊ะจีนนะ
ไม่ไปกินกับมันเลยนะ
มันกินไม่ได้อะหลวงตาเนี่ยหลวงตาขอกระเพาะปลาหน่อยนะหลวงตาหนูอยากกินจังเลยอ่ะ
อ่าเป็ดครึ่งตัวกระเพาะปลาสองถุง อ้าวน้ำหนมเซเว่น
ได้ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับหลวงตา
เอาอะไร
เอาชุดเด็กผู้ชายหนึ่งชุด
เด็กชายสองชุดห้าถึงเจ็ดขวบปล่อยสัตว์
ครับหลวงตา
ปล่อยอะไร
ปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวพอแล้ว
ไหลสิบหมอสิบสังฆทานหนึ่งชุด
ได้ครับ
โอเค
แล้วลูกที่ที่ปลดให้นั้นปลดได้หรือเปล่าคะกรรม
บวชที่ทำบุญให้
ที่ตายไปก่อนไอ้เจ็ดสิบห้าวันที่ทำกับแฟน
แล้วเธอ แล้วเธอมาเป็นบัตรที่นี้ป่ะ
จ้าที่นี่ค่ะ
อ๋อมันไปยัง
นี่ยังไม่ได้เสือใบไหม
ไปแล้วหลวงตา
ไอ้ลูกที่เขาไปบวชให้ตอนต้นน่ะ
ลูก ผู้หญิงน่ะ
ไปแล้วหลวง
ไปแล้วมันไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วโอสาธุอืม
bye bye ไปได้
ไปไหนรู้ป่ะไปเต้นด้วยกัน
<laughs>
บอกว่าเดี๋ยวงานนี้เสียค่อยไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจบงานก่อนค่อยไป ไหนๆก็เลี้ยงเลี้ยงส่งฉลอง
ใช่นี่พวกหนูก็ไปเลี้ยงตรงนั้นแหละ
เอาละ
ไปมั่วกับเขาไป
ไปมั่วงานเขาเลย
แต่ว่ากินอะไรไม่ได้อะเขาอะ
มีเสียงเพลงก็พอใช่ไหม
ไปเลี้ยงส่งไงเลี้ยงส่ง
อ๋อ
ไปก็เราเลี้ยงส่ง
งานอำลาเลี้ยงส่งกันบ๊ายบายไปได้
แล้วหนูไปนะหลวงตาแต่หนูไม่ไปเขานะ
โอเคโอเคไป ไปมั่วงานเขาก่อน
แล้วอยากถามเทวราว่างูตัวนั้นมันคืออะไร ที่เข้ามาหาแม่นะ
มีอะไรนะ
งูอะค่ะ อยากค่ะ
งูสิงอ่ะ
งูสิงค่ะ
หูทิ้งทำไมจ๊ะ
อยู่ดีๆก็เลื้อยเลื้อยมาแล้วแม่ก็วิ่งมาดูที่ว่าตลอดแล้วจะจะผ่านไม่ผ่านไม่เห็นวิ่งมาดูก็ไม่เห็นแต่ทำไมเข้ามาแล้วตอนไปไม่เห็น
แล้วก็หายไป
หายไป
นี่เห็นกับตาตาเนื้อเหรอ
ตาเนื้อหรือในฝันเนื้ออะไร
หรือในในนิมิต
เรื่องจริงเรื่องจริงค่ะไม่ได้นิมิตค่ะเรื่องจริง
เรื่องจริงเห็นตาเนื้อ งูอะไรมาเกี่ยวพันหรือเปล่าท่านเทวดา
อยู่ตรงที่เถียงนา
ท่านเอ๋ยบอกได้เลยนั่นแหละนะ ถ้าอยากรู้ก็จะบอกแหละค่ะดวงวิญญาณเด็กนั่นหนานั่นแหละท่านเอ๋ย
อ่าวิญญาณเด็ก
อ๋อวิญญาณมาขอบุญจากแม่อ๋อสา
ตามนี้บ๊ายบาย ไปได้รายต่อไป
จ้ามา